สวัสดีครับกลับมาพบกับผมหมอดนัยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับก็จะมีคำถามที่ได้รับการถามเข้ามาอยู่เรื่อยๆเลยนะครับว่า โดยปกติทั่วไปแล้วเนี่ยมันก็จะมีรายละเอียดของการติดไวรัสตับอักเสบชนิด A B C แต่เอาโดยรวมง่ายๆคืออย่างไวรัสตับอักเสบ A เป็นโรคของทางเดินอาหารที่สามารถหายได้เองอันนี้แทบไม่เป็นอันตรายอะไรเลยคือเป็นแป๊บเดียวแล้วเดี๋ยวมันก็หายจบไปเอาจริงๆในการวินิจฉัยโรคตับอักเสบ A ก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรมากเลยแล้วก็ไม่อันตรายอะไรด้วยแต่ในขณะที่ไวรัสตับอักเสบ B และ C อันนี้เป็นโรคที่จะอยู่ในกระแสเลือดมีโอกาสที่จะได้รับการกินยาต้านจากคุณหมอโรคตับอะไรทั้งหลายแต่โดยส่วนใหญ่แล้วคนที่มีปัญหาไวรัสตับอักเสบ B หรือ C เนี่ยยาที่กินจะเป็นยาในกลุ่มต้านไวรัสที่ไม่ได้เกี่ยวข้องหรือว่าส่งผลกระทบกับกระบวนการเกิดแผลหรือการที่จะทำให้เมื่อมีเลือดออกแล้วหยุดยากจึงสามารถรับการปลูกผมได้ตามปกติครับฉะนั้นเนี่ยต้องปรึกษาคุณหมอเจ้าของไข้ที่ทำการรักษาโรคตับอักเสบ B หรือ C อยู่ประจำตัวด้วยครับว่ามียาอะไรบ้างที่อาจจะมากกว่าตัวยาต้านไวรัสที่กินอยู่นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ควรจะมีการปรึกษาคุณหมอเจ้าของไข้ที่ให้การรักษาอยู่เป็นประจำก่อนด้วยนะครับว่ากินยาต้านไวรัสที่เกี่ยวกับไวรัสตับอักเสบ B ตับอักเสบ C อยู่แล้วสามารถรับการปลูกผมได้อย่างปลอดภัยไหมหรือกำลังกินยาอะไรอย่างอื่นร่วมด้วยหรือเปล่าเพราะว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยคนที่จะรู้ประวัติดีที่สุดก็คือคุณหมอเจ้าของไข้ที่ทำการรักษาให้คุณอยู่นะครับ สำหรับ Q&A ในครั้งนี้นะครับก็หวังว่าจะช่วยไขข้อสงสัยให้กับหลายๆคนที่มีปัญหาส่วนถ้าใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมที่อยากจะสอบถามเข้ามาก็สามารถฝากคำถามเข้ามาได้ทางช่องทางทางด้านข้างนี้เลยส่วนใครที่อยากติดตามในเนื้อหาความรู้ใหม่ๆที่ผมจะค่อยๆนำมาเสนอนำมาตอบคำถามใหม่อยู่เรื่อยๆฝากกดไลค์ฝากกดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเตือนเพื่อที่ได้รับชมคลิปใหม่ๆที่ผมจะทยอยเอามานำเสนอให้ความรู้ในครั้งต่อๆไปกันด้วยนะครับ